สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟร์ Play Game ครับ และนี่ก็เป็น Day ที่ สอง หรือวันที่ สอง แล้วนะครับ ในกิจกรรมแจกเกมของทาง Epic สิบห้า วัน สิบห้า เกมรวดฟรีนะครับ ในวันที่ สอง ครับ นี่เลย Horizon Chase Turbo นะครับสำหรับเกมแข่งรถนั่นเองนะครับ เอาล่ะ หลายๆคนหลังไมค์มาเยอะมากครับ ลุงครับ ลุงครับ เอ่อ มันโหลดยังไง มันเข้าไปเอาเกมยังไงนะครับ บางคนอาจจะงงอยู่เกม เอ อ่า หลายๆคนเนี่ย ใครที่ไม่เคยรับเกมใน Epic เนี่ยอาจจะยังงงอยู่เนาะ วันนี้ครับผมมาแสดงให้เห็นเลยว่าจาก episode ที่แรกที่ผมบอกว่าไม่เกิน หนึ่ง นาทีเนี่ยคุณรับเกมเสร็จเร็วมากๆนะครับ มาดูกันว่าผมทำจริงเนี่ย จะเร็วเท่าที่ผมบอกได้จริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเลย ในกรณีนี้ผมขอข้ามขั้นตอนการสมัครไปนะครับ เพราะว่าสมัครแค่ครั้งเดียว หลังจากที่สมัครเสร็จผมแนะนำอย่างนี้เลย ในกรณีนี้ของผมเนี่ยอยู่ในเบราว์เซอร์นะครับ ผมล็อกอินตั้งไว้เลยนะครับ ในเครื่องคอมของผมเองเนี่ย เวลามันมีเกมฟรีเนี่ย หรือว่าบางคนอาจจะไม่ทราบเนี่ยก็เข้ามาที่channel ของผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่ลิงก์ที่ผมแนะนำว่าไปเข้าไปโหลดเกมได้ที่ลิงก์นั้นลิงก์นี้นะครับ เข้าไปได้เลย หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ เข้ามาที่คำว่าดาวน์โหลด เนี่ยจากคำว่าซื้อมันจะกลายเป็นคำว่าดาวน์โหลดเลยครับ ดูที่ราคานะ จาก สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มันลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์ บาท ผมกดดาวน์โหลดใช่ไหมครับ แบบนี้ อ่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะ launcher ตรงนี้ออกมา นี่ครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือต้องรับออเดอร์นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วครับ ย้ำอีกครั้งว่าเสร็จแล้วจริงๆ หลังจากนี้เนี่ยเราจะค่อยเปิดเกมมาโหลด เปิดเกมมาเล่นตอนไหนก็ได้ เพราะว่าเกมเนี่ยอยู่ในคลังของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเล่นเสมอ เอาจริงๆ สามสิบ วิยังไม่ถึงเลยมั้งคุณผู้ชม เร็วมากๆ อย่าว่าแต่ หนึ่ง นาทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมย้ำอีกครั้งใน episode สองนี้นะครับ เวลามีเกมฟรีเนี่ย ในเวลาผมอัพในหน้าเพจ หรือว่าใน YouTube ก็แล้วแต่เนี่ยครับ ผมแนบลิงก์ไว้เนี่ย คลิกเสียเวลาแค่คลิกเข้าไปแป๊บเดียวไปรับเกมตั้งไว้นะครับ นะฮะ เสียเวลาแค่นิดเดียว จริงๆมันเรียกว่าไม่เสียเวลาเลยดีกว่านะ นะครับ ประมาณนั้น เอาล่ะ สำหรับใน episode ที่สองนี้ Horizon Chase นะครับ Turbo เป็นเกมยังไงนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันต่อเลยครับ สำหรับในเกมแข่งรถ Horizon Chase Turbo เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจเกมแข่งรถในช่วงยุคปี แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ โอ้โห ดูจากภาพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคุณผู้ชม แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาดีกว่าครับ เราลองเข้าไปเล่นกันในเกมดูว่าความรู้สึกที่ได้จากเกมนี้ มันจะเป็นเกมแข่งรถแบบไหนกันครับ ไปลุยกันเลย เริ่มต้นนะครับ ผมจะลุยในโหมด แชมเปี้ยนครับ นี่มันจะมีทั้งหมด สี่ โหมดเนาะ World Tour นะครับ แล้วก็อีก สาม อัน ซึ่งไออีก สาม อันเนี่ย ถ้าคุณต้องการเล่นเนี่ย คุณต้องซื้อแพ็คเสริมนะครับ แต่ไม่ครับ อย่างที่ผมบอกในเมื่อเกมฟรีเนี่ยเขาแจกเนี่ย เรามาดูกันว่ามันจะเล่นได้ถึงตรงไหนกันครับ สำหรับ World Tour ตรงนี้เลย เอาจริงๆผมเล่นในด่วนของทัวร์นาเมนต์แรกนะครับ จบไปแล้วมาดูทัวร์นาเมนต์ที่สองกันเลยนะครับ นี่ผมเปิดทัวร์ที่สองเลย ชิลีครับ นี่ เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีรถให้เราสองคันนะครับ ตรงนี้แบบนี้เลย แล้วก็ผมก็เล่นมานิดหน่อย เลยได้ปลดล็อกคันที่สาม ไปดูกันว่ารถคันที่สามของผมนี่มันจะแรงแค่ไหนกันคุณผู้ชม นี่ นี่ เริ่มต้นฮะ อืม ออกตัวแล้ว อืม คุณผู้ชมเห็นควันรถไหม เออ ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นที่ล้อรถอะ โอ้โห ไอเดียมาจากยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ของจริงเลยครับ ก็คือมาเป็นก้อนๆกันเลยทีเดียว <laughs> นี่มีเทอร์โบด้วยนะ ใช้เทอร์โบไปเลย เออ นี่ฮะ โอ้โห เทอร์โบ อืม โอ้โห นี่ฮะ ดูการเข้าโค้งของผมนะครับ หลายๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมเล่นให้ดูแป๊บนึง แล้วมาดูกันว่าการเข้าโค้งของผมเนี่ย ถ้าสังเกตนี่คือผมเข้าโค้งดีมากครับ นี่ โค้งเล็กหรือโค้งใหญ่ผมก็เข้าแบบเนียนกริปอะ ผมบอกอันนี้เลย เนียนกริปทุกโค้งครับ นี่ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห โค้งมากโค้งน้อยไม่สน นี่ มาอันดับที่สี่แล้วครับตอนนี้ โอ้ดูดูดูกันก่อน คันเข้าโค้ง นี่คุณเล่นเกมแข่งรถอื่นๆเนี่ย คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ ดูสิครับ อื้อหือ เข้าโค้งแบบ ระดับ ระดับเทพดีกว่าเลยครับ ไม่ใช่ระดับเซียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ดู แซงอะไรเมื่อกี้ แลมโบปะ เฮ้ย แลมโบก็แลมโบสิ อืม เจอกันเข้าโค้งเทพของเราไปอะครับ เดี๋ยวหลังจากทางตรงนี้ ทางโค้งนี้ผมจะใช้บูสต์เร่งแซงครับ เอาที่หนึ่งมา อื้อหือ ขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้ว easy มากครับคุณผู้ชม บางคนบอก เฮ้ย ทำไมผมเล่นได้แบบเทพขนาดนี้เนี่ย โอ้โห มันโหดเกินไปหรือเปล่า ผมเล่นเกมรถแข่งรถมาเยอะหรือเปล่า ทำไมถึงเล่นเก่งขนาดนี้ เอาตรงๆเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ที่หนึ่งอะ เอาตรงๆเลยนะ เกมเนี้ย ไม่เหมือนเกมแข่งรถอื่นๆครับ เออ ฟังตรงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัย เฮ้ย ไม่เหมือนยังไง เดี๋ยวผมขอดูอีกเกมนึง เนี่ยผมเล่นให้ดูอีกเกมนึง ไปดูกันฮะ หลายๆคนอาจจะยังสังเกตไม่เห็นนะ แต่ถ้าใครเล่นเกมแข่งรถมาเยอะเนี่ย น่าจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วล่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักเกมแล้วกัน ผมเล่นให้ดูนะครับ นี่สนามที่สอง ลุยกันเลย เฮ้ย เอาว่ะ ปลดล็อกอีกหนึ่งคันนะ นี่ในเมื่อปลดล็อกเราก็ เออ เปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้ นี่รถเราทั้งทีสีชมพูไปเลย อ๋อ มันมีตอนออกตัวด้วยนะ ถ้าเรากดเนี่ย สาม สอง หนึ่ง อือ อ่า ถ้าเรากดถูกจังหวะมันก็จะมี Turbo Boost ตอนออกตัวด้วย นี่ อืม อุ้ย อืม อืม ขออีกหนึ่งโค้ง เดี๋ยวขออีกหนึ่งโค้ง เดี๋ยวผมเฉลยละ ใครที่ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมเฉลยละ นี่ <laughs> โอ้ ไม่เคยหลุดโค้งอะครับ สรุปเลยนะคุณผู้ชม เกมเนี้ยผมไม่เคยเบาคันเร่ง รวมไปถึงกดเบรกเลยครับ ผมกด ถ้ามันมีจอ เขาเรียกว่าอะไร มี ถ้ามันมีกล้องที่จับมือผมอยู่เนี่ย จะเห็นเลยว่าผมกดลูกศรพุ่งไปหน้าเนี่ย ค้างไว้ตลอดเวลา คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ กดตลอดเวลาจริงๆนะครับ <laughs> คือมันเหมือนกับเกมมันช่วยเข้าโค้งให้เรามั้ง ถ้าผม <chuckles> ถ้าผมไม่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานผิดนะ เกมมันช่วยเข้าโค้งให้เราอะระดับหนึ่งเลย เนี่ย <chuckles> อืม <laughs> เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง <chuckles> อืม ทำไมมัน มันเหมือนยางยืดเลยอะ ตอนที่มันเด้งดึง เด้งดึงเมื่อกี้ รถไม่มีหัก ไม่มีพังนะครับ ไม่มีฝากระโปรงหลุด ไม่มี อ่า กระจกข้างหักอะไรไม่มีนะ เด้งแบบเด้งแล้วเด้งอีกอะ ฮาเกิน <laughs> โอ้โฮ ทำไปได้นะครับ อะ บางคนบอก โอ้โฮ อะไรเนี่ยนะครับ เกมรถอะไรก็ไม่รู้ไม่สมจริงอะไรเลย คือผมมองอย่างงี้นะ สองมุมนะ มุมแรก หนึ่ง คือเกมฟรีครับ ไปเก็บไว้ก่อนเถอะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไปเก็บไว้ก่อนเลย เพราะมันคือเกมฟรีเนาะ อย่างที่สองเนี่ย มัน มันเป็นคอนเซปต์ของเกมตั้งแต่ที่เขาบอกอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะครับ ว่ามันคือเกมยุค เก้าศูนย์ แปดศูนย์ ถ้าเทียบกับเกมปัจจุบันน่ะ ยังไงก็เทียบไม่ได้นะครับ ที่มันเป็นแบบเกมสมจริงหน่อยนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่เกมเนี้ยมันคือเกมเอามาแจกในปี สองพันยี่สิบสอง ไง คือประเด็นเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ คือผมจะบอกว่าไงดี สำหรับเกมนี้นะครับ ย้ำสุดท้ายเลยว่าอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่ดีอะไรมากมาย แต่อย่าลืมไปเก็บเกมไว้ก่อน บางทีอยากเล่นเกมแข่งรถแบบเพลินๆเนี่ย มันเพลินไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่ามันฮาแหละนะครับ ไปโหลดเก็บไว้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ ในเกมถัดไปเกมที่สามนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชม ไปแข่งรถแป๊บ สวัสดีครับ <laughs>